ก็เจริญพรยามเช้าทุกคนนะ ก็เช้าวันนี้นะ พวกเรา ลองปฏิบัติ ทำจิตให้มีความตื่นเบิกบานตั้งมั่น ปฏิบัติ ตามรู้ตามดูธรรมชาติ นะของร่างกายนี้ ที่มันทำงาน อยู่ตลอดเวลา ที่มันทำงานสัมพันธ์กับ จิตใจ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อยู่ภายในขอบเขตของร่างกายนี้ การที่เราจะไปเห็น ระบบ ความสัมพันธ์นะการ เกี่ยวข้องกันของร่างกายแล้วก็จิตใจนี้เนี่ย อาจจะต้องอาศัยพลังสมาธิ อาศัยความสังเกต อาศัย การฝึกฝน ที่จะ รักษาประคับประคอง ให้จิตใจของเราเนี่ย มันมีธรรมชาติ เป็นเพียงผู้รู้ เป็นเพียงผู้เฝ้าสังเกต เราจะเป็นเพียงผู้รู้ผู้เฝ้าสังเกตได้นะก็ต่อเมื่อ เราได้ฝึกธรรมชาติ ของความเป็นผู้รู้แบบ ไม่เข้าไปแทรกแซง ได้อย่าง มีพละกำลัง นะ กำลังนะของ การเป็นผู้รู้เนี่ย มันจะต้องอาศัย ความนิ่งมากพอ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะ เหมือนกับว่า เรา ไหลไปรวมอยู่กับ อารมณ์นะ โดยปกติ ธรรมชาติของคนส่วนใหญ่ เรามัก จะไปอยู่กับอารมณ์ที่อยู่ภายนอก แล้วก็ หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอารมณ์นั้นๆนะอารมณ์หมายถึงสิ่งที่เราไปเกี่ยวข้องสัมผัสนั่นแหละ เรา มักจะมีแนวโน้มนะที่จะไปอยู่กับ อารมณ์ นั้นๆโดยที่เราไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกทีหนึ่งนะเราก็ จมไปอยู่กับมันแล้ว นะยกตัวอย่างเช่น นะเวลาเรา กินอาหารเนี่ย จะมีสักกี่คนนะที่ จะสามารถ หยุด ดูร่างกายนี้มันกินอาหาร หยุดดู อาหารที่มันเข้ามาในปาก ที่มันสัมผัสกับลิ้นนะ หยุด เห็นร่างกาย นี้มันกำลังมองอาหารนั้นๆอยู่ เห็นว่า มันมีธรรมชาติการทำงานที่สอดรับ ประสาน เหมือนจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ตลอดเวลา นะก็คือ ไอ้ร่างกายนี้เนี่ย เวลามันเห็น อาหารที่น่ารับประทานนะน่ากินทั้งหลาย มันก็จะส่ง นะส่งภาพเข้าไป อยู่ในใจ และจิต ตัวจิตตัวใจตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำงานนะแปลความหมายของภาพที่เห็นนะ สีสันหน้าตาอาหารนั่นนะ มันก็ถูกใจนี่แหละ มันทำงานรวดเร็วมาก แปรเปลี่ยนนะส่งสัญญาณ ตีความหมายนะให้ คุณค่ากับสิ่งที่มองเห็นนั้น นะ เป็นชื่อว่านี้เรียกว่าอาหารชนิดนี้นะ นี้เป็นอาหารที่ เราชอบเป็นอาหารที่เราเคย นะได้รับความสุขจากการกินเข้าไป เนี่ยมันเป็นกระบวนการทำงานที่รวดเร็วนะรวดเร็วจนเราไม่มีโอกาสเลยที่จะไปเห็นกระบวนการตรงนี้ได้ ถ้าเราไม่ฝึก นะถ้าเราไม่ฝึกให้มีกำลังมากพอเนี่ยเราจะไม่เห็นกระบวนการทำงานของ ระบบ ความสัมพันธ์ของร่างกายแล้วก็จิตใจ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง ที่มันชัดเจนนะ แล้วก็ ตลอดทั้งวันเลยเนี่ย เราเกี่ยวข้องสัมผัส ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกาย ตลอดทั้งวันนะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปเกี่ยวข้อง มันก็ทำงานแบบนี้เหมือนกันหมดเลย เกี่ยวข้องเมื่อไหร่ นะมันก็ส่งสัญญาณเข้าไปที่ใจโดยตรง ใจ หรือจิตเราเนี่ย มันก็ มีเครื่องมือที่จะทำงานของมันนะแปรเปลี่ยนสิ่งที่รับรู้ทั้งหมดนะเป็นการให้ค่าให้ความหมาย นะให้ค่าให้ความหมายให้ชื่อให้ ความสำคัญมากหรือน้อยนะขึ้นอยู่กับว่า เราเคยมีประสบการณ์กับ สิ่งที่รับรู้มาแบบไหนนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนนะชอบแบบหนึ่ง ไม่ชอบแบบหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งก็อาจจะชอบแบบที่อีกแบบอีกคนหนึ่งไม่ชอบก็ได้ นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนจึง มี กลไกการทำงานของ จิต นะที่แปลความหมายแปลข้อมูลตรงนี้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ให้ค่าให้ความสำคัญ แตกต่างกันออกไป นะนี่คือกระบวนการทำงานตามปกติ ของชีวิตของพวกเรา ทุกๆขณะทุกๆการเคลื่อนไหวทุกๆการเกี่ยวข้อง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดทั้งวัน แล้วก็เป็นไปตลอดชีวิตของพวกเราด้วยนะ ทีนี้พวกเรา มีหน้าที่นะที่จะต้องมาฝึกอะไรนะหน้าที่ของพวกเราก็คือจะต้องมาฝึกให้ เรามี กำลัง ของจิต ที่เป็นผู้รู้ขึ้นมา เป็นผู้ที่จะสามารถ แยก นะแยกธรรมชาติของความรู้ ญาณรู้ก็ได้นะเป็นธรรมชาติที่เป็นผู้เฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าสังเกต กระบวนการทำงานของร่างกายและก็จิตใจ นะผ่านทางตาหูจมูกลิ้นเนี่ยแหละ แล้วก็กายผิวหนังสัมผัสเนี่ย มันทำงานสอดรับกันอยู่ตลอดเวลา และ เราจะต้องฝึกธรรมชาติรู้ให้มีพลังนะให้มีพลังมากพอที่จะไม่ ไปจมอยู่กับอารมณ์นะไม่ไปจมอยู่กับสิ่งที่มัน เกี่ยวข้องสัมผัสแล้วก็ เพลิดเพลินยินดีพอใจไปกับมัน ผู้ที่ไม่ได้ฝึกนะก็จะไหลไปรวมกับมัน ไปรวมกับอารมณ์ เหมือนกับ เราไหลไปกับน้ำที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะในน้ำในกระแส น้ำที่ไหลผ่านมาผ่านไปเนี่ย มันเต็มไปด้วยของสกปรก มันเต็มไปด้วยสิ่งเจือปนเยอะแยะมากมายในน้ำนั้น ถ้าผู้ที่ไม่เคยฝึกไม่เคยรู้ตามความเป็นจริง ไม่ได้มีธรรมชาติของความเป็นผู้รู้ที่แยกตัวออกมา นั่งอยู่บนฝั่งนะนั่งอยู่บนริมฝั่งแล้วก็ดูมันเนี่ย เราก็จะจมแล้วก็ไหลไปกับมัน ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะ ไหลไปอย่างเกาะสิ่งนี้เสร็จแล้วก็ไปเกาะกิ่งนั้นไปเกาะ อารมณ์ต่างๆที่มันไหลไปเรื่อยๆเป็นกระแสธารแห่งการไหลของอารมณ์อยู่ทั้งวัน และเมื่อเราไปไหลจมอยู่กับอารมณ์แบบนั้นเนี่ย มันก็จะแน่นอนนะเราก็จะเกิด การกระเพื่อมหวั่นไหว ไปตามกระแส บางทีมันก็ดี บางทีมันก็ไม่ดีใช่ไหมนะบางทีมันก็ไม่รู้ตามความเป็นจริงนะไปจมอยู่กับมันเนี่ย นะจะทำให้เรา มีทิศทางของความกระเพื่อมขึ้นและลงของจิตใจได้ง่ายๆเจออะไรดีๆเข้าก็ดีใจฟูใจฟูขึ้นมา โดยขาดการรู้ทันมัน เวลาเจออะไรที่มันเสีย มันเป็นของเสียเป็นของที่นำมาซึ่งความ ทุกข์ความเดือดร้อนนะที่เราไม่ชอบทั้งหลาย เราก็เสียอกเสียใจเศร้าอกเศร้าใจน้อยเนื้อต่ำใจใช่ไหม เจออะไรที่ ทำให้เกิดความ รู้สึกน่ากลัวน่าเกรงขามนะก็จะเกิดความหวั่นไหวเข้ามาในใจเกิดความกลัวเกิดความทุกข์เกิดความทรมานในใจ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด ถ้าเรา ยัง จมอยู่กับอารมณ์ที่เราไปเกี่ยวข้องแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะ มีหน้าที่นะที่จะต้องมาฝึกธรรมชาติ ของความเป็นผู้รู้ แบบที่ไม่ไหลไปจมกับอารมณ์ให้ได้ แต่มันมีอยู่สภาวะที่เราไม่ไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ เป็นสภาวะที่จะต้อง อาศัยพลังของสติ พลังของสมาธิ และก็พลังของปัญญานะที่ผ่านการฝึกฝน มามากพอนะที่จะทำให้เราถอนตัวเอง ถอนธรรมชาติรู้ออกมาจากสิ่งที่ถูกรู้ให้ได้ นะแต่มันก็ไม่ง่ายนะ มันไม่ใช่ว่าฝึกกันง่ายๆฝึกแล้วมันจะได้ในทันที มันจะต้องอาศัย การบ่มเพาะ กำลังนะการสะสมกำลังของธรรมชาติของสติ ที่มีพลังมากพอ ติดต่อต่อเนื่องนะจน หลอมรวมเป็นพลังของสัมมาสมาธินะ แล้วก็หลอมรวมพลังของสติที่เป็นสัมมาสติ พลังของสัมมาสมาธิเนี่ย มันจะทำให้เรา เห็นตามความเป็นจริงนะแล้วก็พัฒนาปัญญา ที่ทำให้เราเห็น กระบวนการเกิดขึ้น นะของการกระทบสัมผัส เกี่ยวข้องกับอารมณ์แล้วเห็นมันเหมือนกับว่ามันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง เราก็อยู่ส่วนเรา อารมณ์ที่ไหลเข้ามา มันก็มีธรรมชาติของมัน ตามเหตุตามปัจจัยของมัน เดี๋ยวมันหมดเหตุมันก็ดับสลายลงไปนะ มันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไปนะทุก สิ่งทุกอย่าง ทุกการเกี่ยวข้องอารมณ์สัมผัสทั้งหมดเลยนะ ถ้าเรามีพลังอำนาจ มีพลังของสมาธิพลังของสติที่มากพอเนี่ย เราจะเห็นกระบวนการตรงนี้เป็นปกติอยู่ตลอดเวลานะมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะเราก็จะประคอง ธรรมชาติรู้นี้เอาไว้นะไม่ หวั่นไหว ไม่จมไปกับมัน ไม่กระเพื่อมขึ้น ไปตามมัน ไม่กระเพื่อมลงไปตามมันนะ อันนี้มันจะ ฝึกกันได้นะต้องอาศัยเวลาอาศัยกำลังของสติแล้วก็สมาธิ นะที่มากพอแล้วก็ ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะพัฒนาพลังของปัญญาโดยอัตโนมัติ ปัญญาตัวนี้จะเป็นปัญญาของจริงด้วยนะเป็นปัญญาที่จะ เป็นตัวทำให้เราเนี่ย มีพลังของปัญญาที่จะทำให้เราเนี่ย รู้เห็นตามความเป็นจริงนะแล้วก็จะเข้าใจมันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่ ต้อง ดับสลายลงไปในที่สุดนะไม่มีอะไรนะที่ จะอยู่คงทนถาวรกับเราไปตลอด นะมันมีธรรมชาติที่เกิดตามเหตุตามผลของมัน และมันก็จะอยู่ตามสภาวะที่มันยังมีเหตุอยู่มันก็ยังอยู่ และเมื่อหมดเหตุ มันก็จะดับ มันก็จะสลายตัวออกไป นะไม่ว่าจะดีเลิศแค่ไหน มันก็จะต้อง หมด ดับสลายลงไป ไม่ว่ามันจะแย่มันจะทุกข์มันจะปวดมันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรให้เราเป็น เดือดเป็นร้อนเป็นทุกข์ทั้งหลายเนี่ย สุดท้าย มันก็จะ ดับสลายไปเหมือนกันหมดเลย สิ่งที่เราหาได้มาทั้งหมดในชีวิตของเรา วันหนึ่งมันก็จะหมดไปมันก็จะสูญสลายหายสิ้นไปเหมือนกันนะ ความดีความชั่ว ความทุกข์ความสุข คนทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตของเรา ผ่านมาแล้ว ก็ต้องผ่านไป นะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไปนะไม่ว่าจะ ใกล้ชิดแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะสนิท จะรัก จะชอบ จะโกรธจะเกลียดจะแค้นมากน้อยแค่ไหน สุดท้าย เราก็ต้อง แยกจากกันนะต่างคนต่างก็มีทิศทางที่จะ ไปตามเส้นทางของแต่ละคนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สั่งสมปัญญาในข้อนี้ นะจิตในส่วนลึกของเราก็จะ ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็จะถือสาหาความ คนอื่นๆน้อยลงไปน้อยลงไป เราก็จะเกี่ยวข้องสัมผัสกับ อะไรก็ตามด้วยความเข้าใจ เวลาเราเข้าใจอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะนิ่งมาก พอนะเราก็จะนิ่งมากขึ้นนะจะเป็นคนที่มีความนิ่ง นิ่งเพราะว่าเราเข้าใจแล้วนะเราได้เข้าใจ มากขึ้นแล้วว่า ไม่มีอะไรหรอกที่มันจะ ถือที่เราควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นสำคัญจริงจังกับมันจนเกินไป เรามีเพียงหน้าที่ ที่จะเกี่ยวข้องกับมันให้ดีที่สุดนั่นแหละนะหน้าที่ของเราก็คือ ทำทุก วินาทีที่อยู่เฉพาะหน้าของเราตรงนี้เนี่ย ให้มันดีที่สุดนะ เกี่ยวข้องกับใครก็ตาม ก็ ทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องให้ดีที่สุด ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังนะจะต้องคิดอย่างนี้ แล้วก็ เหตุการณ์อะไรที่ผ่านมา เราก็ใช้สติใช้พลังของจิตที่มีความตั้งมั่น ที่ประกอบไปด้วยปัญญานี่แหละ เกี่ยวข้องกับมันด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาแล้วก็ให้มันผ่านไปด้วย พลังบวกนะ ให้มันผ่านไปด้วยจิตที่เป็นกุศล นะเกี่ยวข้องกับมันด้วยจิตที่เบิกบาน เข้าใจตามความเป็นจริงนะ ระวังอย่าไปติดลบกับมันอย่าไปติดลบกับ บุคคลใดๆอย่าไปติดลบกับเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ผ่านมา ให้มองว่า มันเป็นเช่นนั้นเองนะมันมีธรรมชาติ ของมันอย่างนั้นนั่นแหละ นะเราก็ มีหน้าที่ของเรา ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ผ่านไปนะผ่านไปจบแล้วก็ให้มันจบไป ไม่ต้องไป เอาสิ่งที่ผ่านไปแล้วมาทำร้ายทำลายจิตใจของเราด้วยการ น้อยเนื้อต่ำใจคิด ในทางที่จะเป็นความเสียอกเสียใจนะ คิดถึงอดีตนะคิดได้ แต่คิดในลักษณะที่เป็นบทเรียนนะเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่า อ๋อ เราได้ทำผิดทำพลาดไป เพราะว่าเรา ขาดกำลังของสติ เราขาดกำลังของสมาธิขาดกำลังของปัญญา นะเราจึง ถูกอำนาจฝ่ายต่ำ ที่มันยังซ่อนอยู่ในจิตใจของเราเนี่ย ให้เราลงมือให้เราพูดให้เราคิดให้เราทำอะไรก็ตาม ที่มัน เมื่อนึกย้อนไปแล้วนะเรารู้สึกผิด รู้สึกไม่ดีกับมันนะ ก็ นึกถึงครั้งคราวใดแบบนั้นเนี่ย ก็เพียงแต่ว่า เตือนตัวเองว่าเราจะ ไม่ทำอีกนะ ตั้งสัจจะ ตั้งความปรารถนาเอาไว้ว่า สักวันหนึ่งนะเราจะเป็นผู้ที่ มีกำลังของสติ มีกำลังของสมาธิ มีกำลังของปัญญานะที่มากพอที่จะทำให้เราไม่ ตกไปอยู่ใต้อำนาจฝ่ายต่ำที่มันจะดึงให้เราทำผิดทำพลาดอีกนะ ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นเพียงบทเรียนชีวิตนะแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เรามุมานะ มุ่งมั่นที่จะฝึกหัดขัดเกลาตนเอง ให้มีพลังนะของกำลังของสติสมาธิและปัญญานี่แหละ ที่จะเป็นตัวต้านทานที่จะทำให้เรา อยู่กับปัจจุบัน ให้ดีที่สุดได้ และอนาคต มันก็จะ เป็นไปตามปัจจุบันนี้นั่นแหละนะทำปัจจุบันดีอนาคตมันก็ต้องดีแน่นอนนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะสามารถฝึกพลังของจิตนะที่มีสติ มีสมาธิ จนพัฒนาตัวเป็นพลังของปัญญานะทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ นะ ใช้เวลาที่เหลืออยู่นะฝึกเติมพลังของสติสมาธิและปัญญาไปด้วยกัน โดยการเห็นตามความเป็นจริง ของการทำงานของร่างกายนี้ ที่มันทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จิตใจนี้ที่มันสัมพันธ์กับร่างกายอยู่ตลอดเวลา นะฝึกเข้าไปทุกวันทุกวันนี่แหละดู ธรรมชาติการเกิดการเปลี่ยนแปลงการดับสลายไปของสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้า ตอนนี้มีแต่เพียงร่างกายที่นั่งนิ่งๆมีแต่เพียงลมหายใจที่ไหลเข้าออกเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูมันไปนะแล้วก็มีจิตที่มันคอยที่จะคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่างๆก็ดูมันมันก็เป็นเช่นนั้นเองนะรู้ทันมันก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง นะด้วยจิตที่เบิกบานนะด้วยจิตที่ ผ่อนคลายแล้วก็ตื่นตัว นะ ปฏิบัติด้วยกันไปเรื่อยๆนะเจริญพร